สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับ แล้วก็ทางช่องของเรานะครับ ก็มีบริการรับจองรถป้ายแดงออนไลน์นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ หรือกำลังศึกษาหาข้อมูลรถใหม่ป้ายแดงไว้ก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของท่านนะครับ ก็จะลงคลิปให้ชมกันประมาณสัปดาห์ละ 2-3 คลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอยู่กับพี่ใหญ่ของเราครับ FXZ 360 แรงม้าทำอะไรกันไปบ้าง แล้วก็ใช้งานอะไร เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันในคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับ คันนี้ก็ อยู่ในรุ่นของ FXZ นะครับ แรงม้า 360 แรงม้า รถบรรทุก Isuzu ก็ดูง่ายครับ แรงม้าก็มีตัวเลขบ่งบอกที่สติกเกอร์ข้างประตูทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็หัวเก๋งบริเวณฝั่งซ้ายนะครับ คนละฝั่งกับคนขับนะฮะตัวนี้ สำหรับ FXZ นะครับก็เป็นรถ 10 ล้อขับเคลื่อน 2 เพลานะครับ ก็คือจะมีเฟืองท้าย 2 ลูกนะครับ ที่เพลาหลัง ทั้ง 2 คู่เลยนะครับ ก็เหมาะกับการ ลากพ่วงนะครับ การวิ่งในทางสมบุกสมบันนะครับ ที่บางครั้งต้อง วิ่งไม่ใช่บนถนนเรียบๆนะครับ ทางดินทางลูกรังเข้าไร่ อะไรเงี้ยครับ หรือว่าลงบ่อดินนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก สองเฟืองท้ายนะครับ ถ้าเป็น FXZ 360 ก็จะมีเฟืองเร็วสำหรับวิ่งหลังถนนเป็นหลัก แล้วก็มีเฟืองช้านะครับสำหรับงานหนักๆ งานบ่อดิน นะครับ หรือว่างานที่ต้อง วิ่งขนส่งในพื้นที่ที่สูงชันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ต่อ ตัวถังมาในรูปแบบของกระบะเหล็กดั้มนะฮะตัวนี้จะเป็นกระบะเหล็กดั้มคอกรั้ว 5 เส้นนะครับ ขนาดของกระบะนะครับก็ความยาวจะอยู่ที่ 6.3 เมตรนะครับ ความสูงวัดจากพื้นกระบะขึ้นไปจนถึงด้านบนอยู่ที่ 1.7 เมตร แล้วก็ความกว้างของกระบะก็ถูกคลุมโดยกฎหมายนะครับ ไม่เกิน 2.55 เมตรนะครับ เป็นความกว้างนอก ความกว้างในก็จะอยู่ราวๆประมาณ 2.4 เมตรนะครับ คันนี้ก็เดินระบบลากพ่วงมาด้วยนะครับ ที่บริเวณด้านท้ายแต่ไม่เห็นลูกอยู่นะฮะก็ ลูกยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้ มีแม่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินระบบลากจูงเอาไว้นะฮะ ไปเจอลูกเมื่อไหร่ก็เกี่ยว ลากไปได้เลยนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับก็มีการติดตั้งตะแกรงลงสีด้วยนะครับก็วิ่งพวกผลผลิตทางการเกษตรนะครับอย่างเช่นอ้อยมัน นะฮะ กระบะมีฝาข้างเป็นแบบ ปิดทึบนะฮะปิดตายนะครับไม่มีสลักให้เปิด ฝาข้างลงมาได้นะฮะ มาดูในส่วนของ บังโคลนนะครับก็จะเป็นบังโคลนเหล็กแล้วก็คันนี้ก็จะทำเป็นสีดำพ่นสีดำมานะฮะ ก็ดู แปลกตาไปอีกแบบนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นใช้เป็นสแตนเลสหรือไม่ก็เป็นพ่นสีขาวแบบเดียวกับสีกระบะนะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นสีส้มฮะตัดกัน อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีบังฝุ่นใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะยื่นมาสักประมาณ 10 เซนได้น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ยื่นออกมาเกะกะมากเท่าไหร่นักนะฮะ มาดูด้านท้ายกันครับ ฝาท้ายเป็นแบบ2ตอนครับคือฝาหลังในส่วนทึบสามารถเปิดห้อยลงมาได้นะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ซี่รั้วแบบซองเสียบนะครับ สามารถยกถอดออกได้นะครับ รั้ว5เส้น สำหรับล้อและยางนะครับกระทะล้อเป็นกระทะ 22.5 นิ้วนะครับสำหรับใส่ยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับ ยางจากโรงงาน รุ่นนี้ก็ให้ Bridgestone Ecopia R159 มาเป็นมาตรฐานนะครับพร้อมกับมียางอะไหล่ให้1เส้นนะครับ ระบบเบรกก็เป็นระบบเบรกลมล้วนนะครับเป็นระบบที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุดในรถบรรทุกในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ถังลมเบรกนะครับก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมคือไม่เป็นสนิมนะครับ ก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในส่วนหัวนะครับก็เน้นเดิมๆโรงงานครับขาวๆคลีนๆนะ แล้วก็ด้านข้างแคปก็จะมีบันไดลิงด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งสเกิร์ตนะครับ ที่ใต้กันชนหน้า ก็เรียกว่าถึงแม้จะเป็นรถใช้งานแต่ก็เสริมความหล่อความสปอร์ตให้กับเขาไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ สวยงามดูสปอร์ตขึ้นกว่ารถเดิมๆนะครับตัวสเกิร์ตก็คุมยาวมาถึงใต้บันไดด้านข้างเลย นะฮะ ส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เน้นเดิมๆโรงงานนะครับไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรมากกระจกเดิมนะครับขากระจกเหมือนเดิม แต่ที่ดูอาจจะ แม่ตรงนี้น่าจะขัดใจไปสักหน่อยนะครับ ไฟสีเขียว4ดวงอันนี้ถูกต้อง ถูกระเบียบตรงตามกฎหมายเป๊ะ 100% แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า แม่ทำไมใช้ไฟ ที่มันดูออกจะเชยน่ะ <laughs> คือแบบนี้อาจจะใช้ในรถ6ล้อ10ล้อในยุคก่อนๆมานะแต่ยุคนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ดู โมเดิร์นขึ้นหรือสวยขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะขัดตาไปหน่อยนะสำหรับผม นะครับ แต่ก็เป็นจุดเล็กน้อยครับเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับป้ายแดงนะครับไม่ใช่รถมือสอง ไม่ใช่รถประกอบนอกนะครับ ก็ สามารถกดติดตามช่องนี้นะครับ เรามีข้อมูลดีๆมีรถสวยๆนะครับ ที่เป็นรถ10ล้อป้ายแดง ISUZU มานำเสนอให้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยากชม รถอะไรหรือว่าอยากทราบข้อมูล แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ในส่วนของราคาผมไม่ได้บอกในคลิปนะครับแต่ว่าผมจะแจ้งไว้ในคำอธิบาย ด้านล่างของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ข่าวล่านะครับแอบกระซิบให้ฟังนะครับ วันนี้ที่เราบันทึกเทปก็ เป็นวันที่ 17 สิงหาคม 2566 นะครับ ข่าวที่จะแจ้งนะครับกระซิบให้ฟังนะครับ 1 ตุลาคมนะครับก็คืออีกประมาณ 1 เดือนเศษๆข้างหน้าราคารถมีการปรับขึ้นนะครับสำหรับ FXZ นี่ก็ ปรับขึ้นราวๆอยู่ประมาณ 35,000 บาทนะครับ ก็สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจก็จะได้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ ในการจองรถแล้วก็ทำไฟแนนซ์นะครับเพื่อให้ออกรถได้ทัน ก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นเพราะถ้าปรับราคาขึ้นแล้วก็คือเป็นราคาใหม่ที่ต้องจ่ายมากขึ้นนะครับ ถามว่าได้อะไรมากขึ้นไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่มีอะไรนะฮะนอกจากได้จ่ายเงินมากขึ้นอย่างเดียวนะครับ เพราะส่วนประกอบอะไรต่างๆ ของรถก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ก็ขึ้นราคาตามค่าเงินนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะสินค้าก็ในยุคนี้ก็ ไม่มีอะไรถูกลงนะครับก็จะมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับขึ้นแล้วก็จะมักจะไม่ค่อยลงด้วยนะครับก็ เป็นข้อมูลกันให้เป็นประโยชน์ต่อท่านที่ กำลังที่จะตัดสินใจที่จะต้องซื้อรถในช่วงนี้นะครับ ให้รีบ สั่งจองรถนะครับแล้วก็เซลนัทก็ยินดีบริการนะครับราคารถก็มาตรฐานการบริการยิ่งเหนือมาตรฐาน นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ